สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ วันนี้สองต่อจากเมื่อวานนะครับ ที่ที่เลี้ยง นมสดสตาร์บัคเพื่อนๆ ทีมงาน อาดัมอีสปอร์ตนะครับ แข่งซ้อมทีม
โอ้โหแข่งกูแล้ว
ชิงแชมป์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ตอนนี้รอบแปดทีมสุดท้ายนะครับ แข่งอยู่ที่เซ็นทรัลขอนแก่นนะครับ ฝากติดตามพวกผมด้วยนะครับ ทีมงานอาดัมทัมซิ้ด
เออมันเอากูแล้ว
เดียวเลยหันเนาะต้นพังซื้อจะตายเลยแม่ง
เขาต้องเดินเขาต้องเดินเกมต้องกันมังสั่นตายแท้ ของเด็ด
ตอนนี้ตอนนี้
ออกซ้ายนี่
ตอนนี้ ตำแหน่งเมดนะครับ
แค่ลีกูเขาไม่ยืนตอนหนามันยังประกล้าศยิงเขา
offlane นะ ตอนนี้เป็นตัวเอามาครบห้าเฉยนะครับ
ตัวนี้มันต้องเรียนจ่ออีหลี
ตอนนี้ตัวป่านะครับ ปกติผมปกติผมจะป่านะครับ แต่ว่าผมมาสาย
นั่นแหละ
เอออันนี้เป็นทีมงานนี่เป็น staff โค้ชนะครับ ทีมงานตัวดับ ทีมงาน staff นะครับ ส่วนคนที่นั่งอยู่สุดท้ายนะครับ
ตายตายตายมึง
คนที่นั่งอยู่สุดท้ายคนนี้เป็นตัวตกปลานะครับ ตัวแข่งพับจีนะครับหนึ่งหนึ่งได้นะ อืม เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่นะครับ พวกเราก็สอบเสร็จแล้วนะ
โอเคครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับวันนี้เรามาสอบนะครับทุกคน
อืม สอบได้ไหมครับ
สอบไม่ได้ครับ
สอบ ตอนนี้บ่แม่นสอบได้เด้ครับเพื่อว่าได้สอบ
เห็นปะเหมือนกัน
เหมือนกันครับ
อันนี้เรารอเพื่อนอยู่ครับเพื่อน สอบเป็นชุดๆนะครับแล้วก็เราจะไปแดกข้าวกัน รู้สึกว่าหิวข้าวแล้วไม่ได้กินข้าวแต่เช้าแล้วครับไม่ได้ของ
จริงๆไอ้เบิร์ดมันก็มันก็ไม่ได้สอบมันก็ มันก็ได้สอบนะไอ้เบิร์ดมันสอบไม่ได้นะ
เออไม่ได้สอบได้ปะไม่ได้สอบนะ
เรามาทาง เรามาทำความรู้จักกับถังแก๊สหูหิ้วนะ รู้จักหรือเปล่า พวกคุณมีหรือเปล่า
สุดๆแล้วเลย
คนนี้ก็เป็นตากล้องของเอ้ยเป็นคนขับรถ
คนคนขับรถครับ
ครับ คือช่องช่องช่องพวกเราตอนนี้รับเด็กฝึกงานมาทั้งหมด หกเออประมาณ
เกือบสิบ เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ประมาณประมาณสิบคนนะครับ
เงินเดือนเท่าไหร่ครับเงินเดือน
ก็ ผมจะบอกเงินเดือนเฉพาะผมจะบอกเฉพาะเงินเดือนของ
คนขับรถ
ของไม่ใช่ไม่ใช่คนจะบอกเฉพาะเงินเดือนของพนักงานทุกคนนะครับ ก็คือตอนนี้สควอตมีหกคนหกคนผมจ้างคนละสองหมื่นห้านะครับ กินอยู่ฟรีนะครับ เที่ยวฟรี แต่ว่าตอนนี้ผมจ้างมาเพิ่มผมก็เลยเหลือให้หมื่นแปดนะครับ
รถรถหลายเนี่ย
มันเอาเขาจ้างจากเขาจ้างหกตอนนี้เขาจ้างกันมาประมาณเป็นสิบ
เนี่ย
เขาต้องลดค่าใช้จ่ายลดลงนิดนึง แต่ว่าเออรายได้ช่องเราตอนนี้ก็
ยังไม่มีครับ
ผมต้อง ผมผม
ยังไม่มีเลย
ไม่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 ใช่ยังไม่มีนะครับ ก็คือเรายังไม่ขอเปิดเผยนะครับ เพราะว่ามัน
เราต้องการสปอนเซอร์ครับคนละสิบบาทมีไหม
เราแต่ว่า แต่ว่าใครอยากอยากสนับสนุนพวกเราก็สนับสนุนเป็นมาม่าปลากระป๋องได้นะ อาหารแห้งพวกเรารับหมดนะครับ
ตอนนี้เราต้องการสปอนเซอร์มากนะครับทุกคน
คือ
ขวดละสิบบาทนี้ก็ได้เอ็มร้อยก็ได้ครับ
พวกเรา
ตอนนี้อยู่
พวกเรารับบริจาคหมดนะครับแต่พวกเราไม่ได้เอาไปบริจาคต่อนะพวกเรามากินเองนะ ฮะ
สอบแล้ว
ไปไปฟังคนไปสอบไปดูหาหาคุณไปสอบไปดู สอบเรากลับไปดู
รีวิวเลยตีรีวิวเลยตี
ตอนนี้รีวิวการสอบไปเลย ตอนนี้พวกเราก็จะไปกินข้าวนะอืม นี่ก็อยู่กับวิเศษนะอันนี้ก็คืออันนี้ก็คือเป็นตัวเต็งนะ ตัวเต็งแห่ง อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นส่วนผมนี่เป็นตัวเต็งของภาคอีสานนะครับไม่ต้องพูดถึง
เพราะระดับอำเภอมา
ไอ้เบิร์ดนี่มันสุดยอดอยู่แล้ว
เบิร์ดยังหนึ่งเบิร์ดยัง
เขาเรียกเขาเรียกว่าและ
เบิร์ด
และและคนเขาก็เรียก
เบิร์ดเปลี่ยนน้อยครับเบิร์ดเปลี่ยนน้อย
เขาก็เรียกผมหลายหลายชื่อนะแต่ผม เรียกเรียกไงผมก็หันอ่ะ ผมเป็นคนไม่ซีเรียสกับชื่อเสียงเรียงนามนะ นะครับ
ว่าเรามานาโรงงานกู มานาโรงงาน
หัวหน้าไปสอบไปเร็ว
มานาโรงงาน
วันนี้พวกเราก็อยู่โรงรถนะ รถผมก็ คันนี้แล้วกัน เดี๋ยว เพื่อนๆใครเพื่อนๆอยากเห็นผมรีวิวรถ ก็สามารถเอ่อคอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวรถที่ผมขับ
กดสับตะไคร้
ที่ผมใช้งานให้เออที่ผมใช้งานทุกวัน แล้วก็รีวิวรถเพื่อนผมด้วยนะครับ
กดสับตะไคร้ไว้เลยครับ
นี่ครับรถผมครับรถผมครับคันนี้ครับ
บอสนี่รถเขารถไฟกับบุรุ คือจะหาใครใครอยากดู
รถนี่คือผมใช้ขับแพนด้าทุกวันนะครับคันนี้ครับ
ดู
เขาต้องขับแพนด้าแน่นอนเลยวะ
อันนี้เวฟอันนี้ว้าหวีร้อยยี่ห้านะครับว้า
อันอันนี้รถเพื่อนผมนะ
เฮ้ยเขาต้องขับแพนด้าแน่นอนนะเขามีเนื้อจับนะ
หวีร้อยยี่ห้า
ว้าเวร้อยยี่สิบห้านะแต่ว่า แต่ว่าถ้าใครอยากดูผมรีวิวรถก็สามารถคอมเมนต์ได้นะ ผมเดี๋ยวผมรีวิวให้
เขียนใต้คอมเมนต์ใต้คลิปเลยครับอยากให้ทำอะไร
คอม คอมคอมเมนต์คอมเมนต์ได้ทุกอันนะครับใครอยากดู
อยากให้โดดตึกก็คอมเมนต์เลยครับ
ใคร ใครอยากดูใครอยากให้ผมทำอะไรคอมเมนต์ได้หมดผมทำตามทุกคนนะครับ
ผมพร้อมโดดตึกครับผมยอมโดดตึก
แต่ว่าโดดโดดตึกสามสี่ชั้นผมไม่โดดแต่ว่าตึกสองชั้นพอได้นะ
ไปถึงแก่อยู่วะ
มันแจกวันหนึ่งคือความมีความใช่กว่าแจกหรือว่าแจกหักกับว่าหัก
นี่ครับจริงๆอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวพวกเดี๋ยวพวกเราก็จะไปกินข้าวกันแล้วนะครับ ตอนนี้ประมาณสิบสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงกว่าๆก็ข้าวเช้า
ได้ได้พอเราหาสิบวันไหน
ข้าวเช้ายังไม่กิน
พอหรอมั้ง
อ่าคันคันอันนี้พ่อน่าชิบรถไข่เนี่ย บอกเลยว่าเกียร์สามนี่ เกียร์สามมงล้นเก้าสิบ
ฝากถึงคนดูนะครับ กดไลค์กดสับตะไคร้ด้วย
นะ
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อยากจะพามารีวิวรถ รถแพนด้านะครับเออรถแก๊ป
เฮ้ยเดี๋ยวเราใครอยากดูรถผมก็ให้ผมก็คอมเมนต์มานะครับ
<laughs> ไปแล้วครับ กินอย่างวะไก่อย่างวะ
เดี๋ยวพวกเราไปกินข้าวก่อนนะครับ
อย่างว่าผัดพริกแกงหมู